สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมและสมาชิกทุกท่านครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของสูตรทางเดินเลขนะครับก็เป็นสูตรที่เข้าต่อจากงวดที่แล้วนะครับแล้วก็เลขดับปักหลักสิบหน่วยบน อ่าซึ่งก็ผมจะลงมาให้ชมกันนะครับสำหรับท่านที่ยังติดตามอยู่ก็จะเป็นงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสิบห้านะครับ อ่าก็เรามาตามต่อกันที่ อ่าสูตรเด่นบนแบบสามตัวนะครับ อ่า ก็คลิปนี้นะครับผมจะให้ดูนะครับที่เป็นเลขเด่นนะครับ แบบสามตัวนะครับ ก็จะมีแบบเด่นสิบหน่วยบนนะครับแบบสามตัวอ่ะก็เรามาดูกันครับอ่ะเริ่มกันที่สูตรนี้ครับเป็นสูตรเก่านะครับที่มันเข้านะครับ แทบทุกงวดเลยครับ อ่ะ แต่มีงวดที่หลุดนะครับ อ่ะ งวดนั้นครับงวดที่ออกศูนย์หนึ่งสอง ซึ่งทำไปที่สี่เก้าแปดงวดนั้นนะครับซึ่งมันไม่ไม่ติดมานะครับก็หลุดไปนะครับ งวดเดียวครับจากนั้นมาครับสูตรก็กลับมาเข้านะหลายงวดเลยครับ อ่าซึ่งในงวดใหม่นี้นะครับ อ่า ผมคิดว่าจะต้องมีมาอีกนะครับในสามตัวนี้นะครับอันนี้เป็นอ่า ของงวดที่ผ่านมานะครับ ออกหนึ่งศูนย์หกนะครับตัวนี้ออกหนึ่งศูนย์หกก็ติดมาถึงสองตัวครับ ในสามตัวนี้นะครับก็จะมีหนึ่งหกห้าตัวที่ผม คัดไว้ให้ก็จะเป็นหกและห้านะครับอ่าซึ่งก็มันชนกันหลายสูตรครับห้าและหก อ่า แต่มันติดมาครบอ่าติดมาสองตัวนะครับหนึ่ง และหกครับ ก็เข้าที่หลักร้อย และหลักหน่วยครับ งวดนี้จะเป็นงวดที่สามสิบสี่ครับ อ่าก็จะเป็นสูตรวงในนะครับ อ่างวดนี้นะครับทำไปที่ ศูนย์นะครับ เด่นตัวแรกนะครับ อ่า ก็จะเป็นห้านะครับศูนย์ห้า สี่ครับ อ่างวดใหม่ครับทำไปที่ศูนย์ห้าสี่ อ่า ส่วนตัวผมยังมั่นใจครับจะต้องมีมาอีกครับอย่างน้อยหนึ่งตัวครับในสามตัวนี้นะครับงวดที่แล้วทำได้ที่หนึ่งหกห้า อ่าก็จะเป็นสูตร อ่าวงในนะครับซึ่งมันก็เดินดีนะครับ ถูกมากกว่าผิดนะครับสูตรอันนี้ก็ สถิติที่ทำไว้นะครับตั้งแต่งวดที่ออกแปดหกหนึ่งครับ ซึ่งสูตรนี้มันก็มาได้ทั้งหนึ่งร้อยสิบหน่วยนะ แต่ถ้าดู จากตั้งแต่ที่มันผิดไปนะฮะมันก็จะติดมาอยู่นะครับ ที่หลักสิบ อ่า และหลักหน่วยครับนี่จะเด่นสองตำแหน่งแต่มันก็มาได้ทั้งหนึ่งร้อยสิบหน่วยนะครับก็ให้เรานะครับติดสามตัวนี้ไว้นะครับงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้นะครับศูนย์ห้าสี่จะต้องมีมาอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ อ่ะต่อมาดูครับสูตรที่สองครับ สูตร เด่นบนแบบสามตัวนะครับ ซึ่งคลิปนี้ผมจะลงให้ดูสามตัวนะครับ ส่วนเด่นแบบสองตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบสองตัวตัวเดียวผมลงไว้ให้แล้วก่อนหน้านี้นะครับ ย้อนไปดูได้นะครับที่เป็นเลขวิ่งบนตัวเดียวนะครับสูตรใหม่ก็มีนะครับ ก็เลือกพิจารณาเอานะครับ ต่อมาครับสูตรนี้ครับ เด่นสามตัวนะครับสูตรนี้เริ่มเข้าตั้งแต่เก้าเจ็ดสองครับก็จะติดมาอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ สูตรนี้ก็มีอ่า ใครหลุดนะครับสูตรนี้นะครับหลุดไปงวดนั้นก็กลับมาเข้านะครับห้างวดติดครับก็มาหลุดนะครับตามนี้ครับสถิติจริงครับที่ทำไว้ดูซึ่งสูตรนี้ผมเคยบอกไปแล้วนะครับ อ่าซึ่งงวดที่แล้วนะฮะที่ผ่านมา ออกหนึ่งศูนย์หก ก็ติดมาสองตัวนะครับ ศูนย์และหนึ่งครับติดมาสองตัว งวดใหม่ครับทำได้ที่ ห้าหกเจ็ดครับ อันนี้คืองวดใหม่ครับห้าหกเจ็ด ต่อมาดูสูตรที่สามครับ สูตรนี้ก็บอกไปแล้วนะครับมันเริ่มเข้าตั้งแต่สองห้าแปดครับ ก็มีหลุดนะครับสูตรนี้ หลุดงวดที่ ยี่สิบเอ็ดครับ จากนั้นมาครับสูตรกลับมาเข้านะครับ ต่อจากงวดที่แล้วนะครับเอาหนึ่งศูนย์หก นี่ครับเข้าที่หลักร้อย เห็นไหมครับ มันจะกลับมาเข้านะครับ ผิดไปงวดเดียวครับงวดนี้นะครับ อ่า จากสูตรอันนี้ทำได้ที่ สี่ ห้าเจ็ดครับสี่ห้าเจ็ด ซึ่งจะต้องมีมาอีกครับอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับใน งวดที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ ก็จะเป็นงวดที่ยี่สิบสามนะครับสถิติที่ทำไว้นะครับก็ผิดงวดที่ยี่สิบเอ็ดครับออกหกหกเก้าออกเบิ้ลครับมันหลุดไปนะครับกลับมาเข้านะ ต่อมาสูตรนี้ครับสูตรนี้เด่นสี่ตัวครับ ก็มาได้ทั้งร้อยสิบหน่วยนะครับ สูตรที่กลับมาเข้านะครับ งวดที่ผ่านมาครับ ก็ติดที่หลักร้อยนะงวดนี้จะเป็นงวดที่สี่สิบห้านะครับทำได้ที่หกเจ็ดแปดเก้านะครับ ต่อมาสูตรนี้ครับงวดที่แล้วหลุดนะครับ หนึ่งศูนย์หก งวดนี้นะครับทำได้ที่ตัวเดิมครับเจ็ดแปดเก้านะ ซึ่งผมจะ พักไว้นะครับสูตรนี้มันหลุดไปนะครับมันก็มี อ่ามันก็อาจจะหลุดซ้อนกันก็ได้นะครับ ต่อมาดูครับ สูตรนี้นะครับก็จะเป็นสูตรเด่นสิบหน่วยบนนะครับ ส่วนมากก็จะติดมาที่สิบหน่วยครับ ก็เริ่มทำสถิติไว้ตั้งแต่ศูนย์ สาม เจ็ดครับก็มีหลุดงวดนี้ครับ จากนั้นสูตรกลับมาเข้าอีกครั้งนะฮะ ก็ไหลงวดอยู่ครับกลับมาเข้าไหลงวดครับก็มาผิดงวดนั้นครับงวดที่ออกสาม สาม สอง จากนั้นมาสูตรก็กลับมาเข้านะครับ เป็นสามงวดครับ งวดที่ผ่านมาออกหนึ่งศูนย์หกนะครับก็ติดมาอยู่สิบและหน่วยครับ ติดมาที่เลขหกมาที่หลักหน่วยครับ อ่าเห็นไหมครับ ก็จะงวดนี้ อ่างวดนี้จะก็จะเป็นงวดที่ยี่สิบห้านะฮะ อ่าครบปีหนึ่งนะครบหนึ่งปีไปแล้วนะฮะ งวดใหม่นะครับตามที่ หนึ่ง สอง สามครับอันนี้คือผลคำคำนวณที่ได้นะครับหนึ่ง สอง สาม ก็จะเด่นสิบหน่วยครับ คาดว่าครับจะติดมาสิบหน่วยเพราะว่าสถิติที่ทำไว้นะครับก็จะเด่นอยู่แค่สองตำแหน่งครับ ต่อมาครับสูตรอ่ะอันนี้นะครับ เด่นสิบหน่วยบนครับสูตรนี้นะครับก็เริ่มเข้าตั้งแต่หก หนึ่ง แปดครับ ก็ติดมาสิบหน่วยครับ ก็จะมีบางงวดที่ติดมาสองตัวนะครับ อย่างงวดนี้ครับออกหก สี่ สองติดมาสองตัวสองและสี่ครับ ก็ติดมาครบสองตัวนะ แล้วก็งวดนี้ครับติดมาครบสามตัวเลยครับ ในสูตรเดียว สูตรนี้จะเด่นอยู่สองตำแหน่งครับไม่หลักสิบก็หลักหน่วยครับเห็นไหมครับ สถิติที่ทำไว้นะครับ ก็สูตรนี้นะครับมาหลุดงวดนี้ครับงวดที่ออกเจ็ดศูนย์สามครับผิดไปงวดเดียวจากนั้นกลับมาเข้าอีกไหมครับ งวดก่อนหน้านี้ออกหกหกเก้ากลับมาตีที่สิบหน่วยครับ ก็กลับมาเข้าสองงวดครับ งวดที่แล้วก็เข้านะ งวดนี้ทำได้ที่สอง สาม สี่ครับ ก็จะเด่นอยู่สองตำแหน่งครับไม่หลักสิบก็หลักหน่วยหรือจะหนีไปอยู่หลักร้อยก็ได้นะ ก็เลือกพิจารณาเอานะวันนี้สอง สาม สี่จากสูตรนี้นะครับเด่นสิบหน่วยบน ต่อมาครับสูตรนี้ครับ สูตรนี้นะครับมาได้ทั้งร้อยสิบหน่วยนะก็เริ่มทำสถิติไว้ตั้งแต่หกหนึ่งแปดครับ เขาจะมีบางงวดที่ติดมาสองตัวนะ ก็มีหลุดครับงวดที่ออกสี่ศูนย์ห้า กลับมาเข้านะครับงวดที่ออกห้าเก้าสี่ครับกลับมาเข้า กลับมาติดครับในสูตรเดียวสองตัวเลยครับ แล้วก็มีงวดนี้ครับติดมาครบสามตัวนะ อ่ะงวดที่แล้วนะครับ ออกหนึ่งศูนย์หก ก็ติดมานะฮะ ที่เลขหกนะมาที่หลักหน่วย งวดใหม่ครับทำได้ที่ สูตรนี้นะครับใช้หลักหมื่น อ่าบวกกันสองครั้งนะครับหลักหมื่นเป็นเลขหนึ่งถูกไหมครับบวกกันสองครั้งเป็นสอง สองบวกด้วยหลักร้อยนะฮะ เป็นสาม สามบวกด้วยหกนะครับเป็นเก้า เก้าบวกด้วยหกอีกครั้งนะครับ อ่าก็เป็นสิบห้าบวกด้วยหลักสิบล่างหนึ่งครั้งนะครับ สิบหก สิบเจ็ดนะครับวันนี้ ทำได้ที่เจ็ด แปด เก้าครับ อ่าจะมาอีกไหมนะครับเจ็ด แปด เก้า อ่าสูตรเด่น แบบสามตัวซึ่งผมทำไว้มันมีหลายอยู่นะ ก็มีอยู่หลายสูตรนะ แล้วก็ที่เป็นเลข ดับนะครับ ปักหลักสิบหน่วยบน อ่ะก็ผมจะลงไว้ชมกันสำหรับท่านที่ยังติดตามอยู่นะที่เป็นเลขดับซึ่งงวดที่แล้ว อ่าสูตรดับสิบหน่วยบนมันดับอยู่ ทั้งสองตำแหน่งเลยนะฮะ อ่าในงวดนี้เรามาดูกันครับ อ่าเลขดับนะครับ หลัก สิบบนนะฮะ อันนี้นะครับงวดที่แล้วดับอยู่ครับ วันนี้เลขที่ไม่เด่นคือเลขเจ็ดครับ อ่าต่อมาครับสูตรที่สอง ออกหนึ่งศูนย์หกดับอยู่ครับเจ็ดไม่มาที่หลักสิบครับงวดนี้เลขที่ไม่เด่นคือเลขสองครับ ต่อมาสูตรนี้ครับสูตรที่สาม ก็มีหลุดนะครับกลับมาเข้านะ งวดนี้ไม่เด่นคือเลขศูนย์ อ่าก็ใช้แค่นี้ครับสามสูตร ต่อมาครับสูตรดับหน่วยบน อ่าใครที่ตามอยู่นะฮะผมก็จะลงมาให้ชมกัน อ่างวดที่แล้วก็ ดับอยู่ครับไม่มาที่หลักหน่วยครับหน่วยเป็นเลขหก วันนี้เลขที่ไม่เด่นคือเลขสอง ต่อมาครับ สูตรที่สองครับไม่เคยอ่าตัวนี้พลาดไปงวดนั้นครับงวดออกศูนย์สอง งวดนี้ก็ยังเป็นตัวเดิมนะครับ ต่อมาครับสูตรที่สาม ที่ผ่านมาดับอยู่ครับ ทั้งสองตำแหน่งนะฮะวันนี้เลขที่ไม่เด่นคือเลขศูนย์ครับ ต่อมาครับ อันนี้ผมใช้สี่สูตรนะ งวดที่แล้วดับอยู่ทั้งสี่สูตรเลย งวดนี้ได้ไม่เด่นเลขหกครับ อ่านี่คืองวดใหม่ นี่ครับเลขที่ไม่เด่นครับสิบหน่วยบน ก็ลองนำไปพิจารณานะครับ ซึ่งสูตรก็อาจจะพลาดได้นะครับ อ่า แต่เป็นตัวที่ไม่เด่นนะครับ มันก็มาได้นะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่คือเลขดับนะครับดับสิบหน่วยบน อ่า ส่วนที่เป็นเลขเด่นนะครับ อ่า เด่นบนนะครับแบบสามตัวซึ่งผมจะเขียนไว้ให้นะครับ ผมจะลงสูตรที่มันเข้านะครับต่อจากงวดที่แล้วนะ ก็มีหลายสูตรนะ สูตรที่สามจะเป็นสูตรแบบสี่ตัวนะ เราจะจับชนดูกันได้นะครับ สูตรที่ห้านะครับเด่นศูนย์ห้าสี่ สูตรที่หกวันนี้นะครับ ห้าหกเจ็ด ก็มีสูตรที่เข้านะครับหกสูตรครับอันนี้จะเป็นสูตรเด่นแบบสามตัวนะครับแล้วก็สูตรนี้เด่นสี่ตัวนะครับส่วนสูตรเด่นสองตัวผมลงมาให้แล้วนะครับ ถ้าเราจะเอามาจับชนกันนะครับก็จะชนเด่นกันที่เลข อ่าจะมีอยู่ เลขห้ามีชนสามสูตรนะครับแต่สูตรแบบนี้นะครับ อ่าซึ่งมันถ้ามันชนมันมันไม่มานะครับมันไม่ใช่สูตรเทียบชนนะครับ อ่า มันชนแล้วไม่มานะครับสูตรแบบนี้ครับถ้าเรามาจับชนกันเพราะฉะนั้นผมจะ ไม่เทียบชนให้นะครับ อ่าแต่ถ้าเราจะเล่นนะครับก็ให้เรายึดไว้นะครับสูตรใดสูตรหนึ่งนะครับมันจะชัวร์นะครับ สูตรที่ผมจะคัดให้นะครับเด่นบนนะครับ เด่นบนก็นี้นะครับคร่าวๆนะซึ่งผม อ่า จะยึดสูตรนี้ไว้ครับ สูตรที่ได้ สูตรห้าสี่ครับสูตรวงในอันนี้นะครับซึ่งมันเป็นสูตรที่เดินดีนะครับ ให้ติด ในสามตัวนี้ไว้นะครับ เด่นบนแบบสามตัวนะครับอันนี้คือคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะมาประกบชุดเต็มสามตัวนะครับสามตัวงวดที่แล้วนะครับเข้านะครับ เข้าที่คู่คู่ชุดโตนะครับ เข้าสามตัวโตนะครับที่ผ่านมาแต่เป็นชุดสามตัวตรงนะครับแต่สองตำแหน่งนี้มันสลับกันนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะมาจัดให้นะครับจะมาจัดให้ชมกันอีกเช่นเคยพร้อมกับ แต้มรวมนะครับแต้มรวมก็ เข้านะ แต้มรวมสองตัวก็เข้านะแต่ผมจับให้พลาดนะครับที่แล้ว อ่าโอเคครับ แล้วที่เป็นเลขวิ่งนะครับวิ่งวิ่งงวดที่แล้วห้าและหกมาตัวนะครับ อ่าผมก็จะมาจัดให้ลุ้นกันนะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นสูตรทางเดินเลขนะครับแบบสามตัวนะครับก็อันนี้จะเป็น เอาไว้ใช้ตัดคู่ชุดสามตัวให้มัน อ่าเดี๋ยวไม่กี่ชุดนะครับ เอาไว้ใช้ตัดชุดสามตัวตรงนะครับศูนย์ ห้า สี่เนี่ย งวดนี้ผมก็ยังมั่นใจนะประมาณนี้นะ จะต้องมีมาครับอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับในสามตัวนี้นะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้นะครับผมขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ